สวัสดีครับพบกับผมช่องผมรักปลากัดบ้านห่างไหลอีกแล้วนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้วันเด็กนะครับแต่เขาก็ไม่มีการจัดงานเด็กหรอกครับ วันนี้ จะมาทำอะไรยังไม่บอก ก็คือว่าช่วงนี้นะครับโรงเรียนเราปิดยาวถึงวันที่ 15เราอยู่บ้านเรียนออนไลน์นะครับแล้วก็ทำแบบฝึกหัด นี้เราก็จะมาเพาะปลากัน เพาะคอกที่2นะครับ เนื่องจากคอกแรกไม่สำเร็จนะครับเนื่องจากโรงเรียนหยุดยาวด้วยเนาะแล้วเราก็จะมีปลามานะครับ วันนี้ ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าเราจะมาทำอะไร เราจะมาเพาะปลากันอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ นี่นะครับ วิธีการ เพาะปลา อันดับแรกนะครับ วัสดุอุปกรณ์และการทำเป็นอย่างไรการเพาะปลานะครับ อันดับแรก ต้องมีพ่อกับแม่พันธุ์ปลาครับ อันนี้ข้อที่1เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับ ก่อนที่ไปฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับให้ช่องไปถึง100 ซับ ได้ไหมครับ โอเค วันนี้นะครับ EP 1 การเตรียมภาชนะและการเทียบปลา หลายคนถามว่าเทียบปลาแล้วมันเป็นยังไงนะครับ เทียบปลาก็คือ การทำให้ไข่ของตัวเมียนะครับ สุกไวเนื่องจากมีการอยาก ที่จะผสมพันธุ์ เมื่อเห็นฝ่ายตรงข้ามก็คือเพศผู้นั่นเองนะครับ เช่นเราใส่ขวดไปอย่างนี้ครับตัวนี้มันปลากัดหม้อนะครับ สวยๆครับ ตัวนี้ก็เป็นปลากัดหม้อ แต่ไม่ใช่หม้อแท้ๆนะครับหม้อแฟนซีผสมกระโดงลายนะครับ เราจะทำยังไง นะครับการเทียบปลาเนาะ การเทียบปลาคือการทำให้ไข่ตัวเมียสุกใช่ไหม โอเค คือเราจะนำปลาตัวเมียและปลาตัวผู้ก็คือพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ของเราที่เราเลือกไว้นะครับ นำมาใส่ขวด ขวดนมไวตามิล ขวดสปอนเซอร์ขวดเหล้าขวดโซดานะครับ เอามาใส่ไว้แล้ววางเทียบกันแบบนี้นะครับ วางไว้อย่างนี้เป็นเวลา 5-7 วัน เพื่อให้เกิดความคุ้นชินระหว่างปลาตัวผู้และปลาตัวเมีย หลายคนถามว่า เอ๊ะ ทำให้ไข่สุกแล้วยังจะต้องให้มันสนิทกันด้วยเหรอครับ สำหรับมือใหม่นะครับที่ยังไม่รู้ ปลากัดนะครับ ชื่อก็รู้อยู่แล้วว่ามันกัด คอกนั้นผมเพาะนะครับ กัดกันห่างวุ่นวิ่นหมดเลยครับ โดยการที่เทียบแค่3วันมันยังไม่สนิทกันและไข่ปลายังไม่สุก ตัวผู้จะรัดตัวเมียไม่ยอมให้รัด กัดกันครับ บางคน เขามีปลาเยอะแต่เรามีปลาน้อย พอเขามีปลาเยอะปุ๊บเขาก็ไม่ต้องแคร์อะไรแล้ว เขาก็ใส่รวมกันไปเลยแบบใส่ไปเลยแหละให้มันเกี่ยวกันอยู่ในอ่างเพาะ เรากลัวมันตายนะครับ เพราะตัวผู้เราดุทุกตัว ตัวเมียก็ดุ นะครับ เราจึงต้องเทียบวันนี้นะครับ ผมจะมาเทียบปลาเพื่อเตรียมลงบ่อเพาะนะครับ มาเทียบกันเลย นี่เป็น EP 1 นะครับ การเพาะปลากัดหรือและการเทียบปลา EP ต่อไป EP 2 นะครับ ผมจะนำปลาตัวนี้ลงบ่อเพาะ บ่อเพาะนั้นนะครับ ควรจะเป็นกระติกน้ำสีขาว ลังโฟม ถังสีขาวๆ เอ๊ะ หลายคนถามว่า ทำไมต้องเป็นสีขาวๆ นี่จากที่ผมไปดูมาในเว็บไซต์ตาม ในอินเทอร์เน็ตนะครับ เขาบอกว่าสีขาวนะครับ ปลากัดเนี่ยเป็นปลากลางวันมันจะชอบสีขาวๆ ถ้าเป็นกลางคืนนะครับ มันจะไม่กระตุ้นในการจะรัดกันนะ ถ้าเป็นสีขาว อุ้ยไม่ใช่รัดกันสิเพื่อนๆ มันจะทำให้พ่อปลาเห็นลูกได้ดีกว่าสีดำ ผมขออภัยด้วยนะครับ ผมพูดผิด เราก็วางเทียบกันมาอย่างนี้เป็นเวลา 5-7 วันก็คือ 1 อาทิตย์นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยลงบ่อเพาะ แล้วปิดฝาไว้ ปิดฝาหรือไม่ปิดฝาก็ได้ ถ้าปิดฝาวงเล็บนะครับ ถ้าปิดฝาเป็นภาชนะเตี้ยๆ พ่อปลามันเดี๋ยวมันคึกขึ้นมามันกระโดดออกนะครับ แล้วเพาะเป็นสูงสูง สูงสูงสูงนะครับ เช่นแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะไปหามาให้ดู นี่เห็นไหมครับกระติกน้ำนี่มีร่องรอยกันเพาะ แบบนี้เลยนะครับกระติกน้ำเป็นการช่วยควบคุมอุณหภูมินะครับ ก็เป็นผลดีต่อปลาเนาะ เอาละครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สาระสำคัญของคลิปนี้ก็คือ การเทียบปลากัดนั่นเอง ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ